สตาร์มีเรื่องจะสารภาพไป user base ช่วง 2 อาทิตย์กว่าๆที่ผ่านมาเนี่ยนะสตาร์กำลังคิดว่าจะทำยังไงดี เพื่อที่จะทำวิดีโอที่แบบ แบบเฮ้ยเราจะได้แบบทำคอนเทนต์ดีๆหล่อๆเท่ๆอะไรพวกนี้ก็ว่ากันไปใช่ไหม แต่ว่า user base ความเป็นจริงก็คือ ด้วยความที่สตาร์ก็นึกว่าวิดีโอเนี่ยนะ มันเป็นสิ่งที่ ก็คงไม่น่าจะย้ำยากเท่าไหร่หรอก มันก็ส่วนหนึ่งก็แค่ editing ใช่ไหมสตาร์แบบ stream อยู่แล้วจะทำวิดีโอเกมก็คงไม่ยากหรอก นบ มันไม่ได้ใช้ skill set เดียวกันนะฮะทุกคน มันใช้ approach การมองคนละอย่างกันมากเลยฮะทุกคน นั่นคือความเป็นจริงที่ซาต้าได้พบเจอนะฮะ บอกเลยว่าเป็นอะไรที่เหนื่อยเหลือเกินเพราะว่าไม่รู้ว่าเกมไหนมัน work บ้างเกมไหน work เกมไหนไม่ work ในขณะที่ซาต้าสามารถเปลี่ยนเกมทุกเกมให้กลายเป็น stream ได้เพราะว่าซาต้าพอจะสามารถเดาออกได้ว่าจะทำยังไง แต่ว่าพอเป็นเกมออกมาแล้วซาต้ารู้สึกว่าพอจะต้องทำวิดีโอแล้วมันแบบ ทำไงดีวะ What do I do อะไรประมาณเนี้ยแล้วมันก็เลยไปไม่ถูกทำให้มันไม่มี choice user base เหมือนไม่ค่อยมี choice อย่างเงี้ยแล้วพอซาต้าก็นึกขึ้นได้ว่า ตอนซาต้าเริ่ม stream เนี่ย ซาต้าก็เริ่มจากเกมที่ซาต้ารู้จักก่อนถูกป่ะล่ะตอนที่ซาต้าเล่นแรกๆอะนะก็เริ่มจากเกมที่เล่นแล้วหรือว่าลองเล่นดูแล้วหรือว่าเล่นเป็นส่วนหนึ่ง แล้วก็ถึงจะค่อยๆขยับออกมาเป็นสไตล์เกมที่ชอบใช่ไหม ทีนี้ซาก็เลยมองว่าเนอะ บางทีซาต้าก็ควรจะเริ่มทำวิดีโอจากเกมที่ซาต้าเล่นเป็นก่อนหรือเปล่าวะ หรืออย่างน้อยก็เป็น genre ที่ซาต้ารู้จักอะนะแล้วก็ค่อยมาทำเป็นวิดีโอแล้วก็มันถึงจะสามารถเป็นซีรีส์แล้วถึงช่องมันถึงจะสามารถเดินต่อไปได้ user base ก็เลยมาสารภาพว่าซาต้าพยายามเล่นทำอะไรสักอย่างที่มันเขาเรียกว่าอะไรนะ skill issue ฮะ skill ไม่ถึงพอนะฮะ skill ซาต้าไม่ถึงพอที่จะสามารถจัดการไปถึงตรงนั้นได้ก็เลยทำให้ตอนนี้ตารางมันล่าช้าแล้วมันก็เลย pain นะฮะทุกคนเพราะฉะนั้นเราต้องขออภัยทุกคนด้วยนะฮะที่ ซาต้า slow หน่อยนึงนะฮะแต่ว่าซาต้าว่าซาต้าตัดสินใจได้แล้วแหละ หลักๆคือมันก็มีความกลัวส่วนหนึ่งนะในใจลึกๆว่าถ้าสมมุติว่าซาต้าทำวิดีโอออกไปเนี่ยใช่ไหมแล้วมันไม่เหมือนกับ stream ไงวิดีโอมันต่างกับ stream มากเลยมันเป็นคนละ format กันเลยมันเป็น format ที่ซาต้าไม่มีความรู้แล้วก็ไม่เคยทำด้วยเคยทำแต่ว่าไกด์อย่างเดียววิดีโอไกด์มันซาต้าทำเป็นอยู่แล้วไงซาต้าทำมาเยอะแล้วแต่ว่าวิดีโอที่เป็นวิดีโออย่างอื่นที่ไม่ใช่ไกด์เนี่ยซาต้าไม่มีความรู้แล้วก็ไม่เคยทำแบบจริงๆจังๆเลยแม้แต่นิดเดียวใช่ไหมมันก็เลยทำให้สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือ ซาต้านึกว่ามันจะสามารถทำอะไรที่มันแบบน่าจะปังออกมาได้ทันทีอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าจริงๆแล้วมันยังไม่มี point of reference ที่ชัดเจนอะเหมือนกับว่าสไตล์มันยังไม่ได้ develop นั่นเอง สไตล์มันยังไม่ได้ develop มันยังแบบคลำฝึกฝนฝึกทำอยู่เลยในส่วนของวิดีโออะเนาะ ก็เลยแบบถ้างั้น ซาต้าก็เลยตัดสินใจแล้วว่า เอาเป็นว่าซาต้าพยายามทำให้เต็มที่โดยที่ไม่คิดมาก แล้วก็แม้แต่ขนาดหยิบทำวิดีโออันนี้ขึ้นมานี่ซาต้ายังแบบมันก็แบบมันจะผลักตัวเองให้ทำมันก็ไม่ยอมทำสักทีอ่ะ เหมือนจะพูดแต่ก็ไม่กล้าพูดสักทีนึง มันไม่ใช่ว่าไม่กล้าพูดแต่มันแบบมันงึกงักงึกงักงึกงักอย่างเงี้ย เพราะว่ามันไม่เหมือนกับ stream ไง stream คือยังไงซาต้าก็มั่นใจว่าซาต้าพูดไปแล้ว เดี๋ยวก็ต้องมีคนพูดกลับมาใช่ไหม แต่ว่าพอเป็นวิดีโอแล้วอ่ะ มันเหมือนกับแบบเหมือนเราแบบ ทิ้งเมลไว้อ่ะ เหมือนเราทิ้งเมลไว้แล้วก็ลุ้นว่าอีกฝั่งหนึ่งเขาจะตอบกลับเราไหมอ่ะนะ ซึ่งความรู้สึก ที่เหมือนกับว่า เอ๊ะ เพื่อนๆจะตอบกลับเราหรือเปล่านะ มันจะเป็นอย่างที่เราคิดหรือเปล่านะ หรือว่า จะมีใครตอบกลับเราไหมนะ ทั้งที่เราส่งเมลไปเนี่ยเหมือนกับส่งเหมือนกับหางานอะไรประมาณนั้นเลยไปประมาณนะความรู้สึก feeling ที่มันมีในตอนที่ซาต้านั่งคิดถึงวิดีโอนะตอนที่นั่ง approach วิดีโอนะ ก็เลยแบบ เหมือนมันจะง่ายแต่มันก็ไม่ง่ายเนาะ พอมาคิดดีๆแล้วนะทุกคนนะ มันไม่ง่ายหรอกเอาจริงในโลกใบนี้หมายถึงว่ามัน ถ้ามาคิดดีๆแล้วก็เนอะ มันต่างกันเนี่ยมันต่างกับการ stream มากเลย เพราะว่าตอนที่ stream สตาร์ว่า เราก็ยังมีคนดูอะไรพวกนี้ใช่ไหมแต่ว่าพอเป็นวิดีโอแล้วเนี่ยมันก็เลยแบบ อาจจะมีคนดูแต่ว่าการที่เราจะได้พูดคุยกับคนดูเหมือนกับตอนที่เราคุยบน stream เนี่ยมันคงจะไม่เหมือนกันนะเนาะ ก็เลยทำให้ซาต้ารู้สึกเหมือนกับแบบทำดีไม่ดีนะทำดีไม่ดีนะจะทำแบบไหนดีนะ อยากให้มันแบบ กลัวว่า point มันจะไม่ถึง อะไรประมาณนั้นแหละนะ ก็เลยต้องขออภัยทุกคนด้วยนะที่ซาต้าล่าช้านะฮะ แต่ว่า อย่างน้อยการที่วิดีโอนี้มันออกไปแล้วในรูปแบบ รอแบบนี้แหละ ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้น ในการที่ ซาต้าจะสามารถ develop ความสามารถของตัวเองในฐานะ VTuber ในการทำวิดีโอ ไม่ใช่เพียงแค่ stream อย่างเดียวแต่ว่าทำอย่างอื่นด้วยนะฮะ ก็ต้องขอขอบคุณเวลาทุกคนนะฮะ เดี๋ยวซาต้าพอแค่นี้ก่อน เดี๋ยวซาต้าได้ไปอัดวิดีโอใหม่แล้วเดี๋ยวอะไรที่มันยังทำไม่เป็นก็เดี๋ยวไม่เป็นไร เราเรียกว่าเราก็ต้องยอมมันไปแล้วก็กลับมาทำใหม่ตอนที่ skill เราสูงขึ้นนะฮะ เพราะฉะนั้นระหว่างนี้ก็ เรียกว่า ลองลุยกันไปก่อนนะครับทุกคน เดี๋ยวเจอกันฮะ